สบายดีสบายดีพ่อทสบายดีเห็นยังหนึ่งเขาบ่เากินเต้อตูเด้ออ่ะอแบ่งปันกันพีนน่อยเด้อเอาไวกินเด้อลูกเจ้าไปใช้เบดอยกันอยกันได้แล้วว่าเจ้านะอแได้แล้วป่ ใค่สีไ,ไปล่างเลยอ่าเราสิล่างไว้ล่างไว้อยู่บ้ี่กลบับไปหน่อยปั่นดิดมดมอยู่ห <c oughs> มดเลยเออมันดขดแต่คางเดียวเนาะท้คางเดียวเพ oh <man. S 2> ื่อนคาอง,องเดียวเหมือนกันโบมนฮะยงว่าคางนี้เขาอวยอ่า้ขาอวยเดียวเดียวเลยโง่ดิดดน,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 นม,มันโงกมากเลยนี่ทำให้เขาเลี่ยวนะก็ชิโกพ้งรอกอื่ิน้ำเตาหู้เลี้ยว ามาหอดจอดเทิงกันเด้อพี่น้องเด้อลุยเข้าหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะซึ่งเป็นหมู่บ้านที่กันดานสุดๆแหละพี่น้องเลยข้าวใหม่ยูบ้ยังไปยึดเสือหกเลยเสือไปผ้าบูมี่ปูมี่ยังมปุ๊บเลยเนาะเย็นบูมีอ่าอยางนี้แหละดูกันไปคิดแล้วอ่ากับบริการจากเมืองปนนัยเนาะเดี๋ยวว่าท่ามันจะรดให้เนาะ พอาหลังคาเืนเเหก1เจลังคาเ่นนเจ็ดลังาพี่น้องเเนาะนี่แหละเป็นประสบการณ์เลขขมีมาบุญก็ว่าได้พีน้อเนาะนำอารมใหม่มาลงเบืง่น้องเลแต่วากระานมาจนได้นะเนาะเว่กหอยหน้าจะจืดเช็ปาเเต ลเรียบร้อยแล้วบ่อา่อยอุ่นใจอุ่นใจนยังอุ่นใจน้ำทั้งรูปเล่เตียงข้าหนา้าว่าข่อยไปว่าไรยังไามันดึงได้เลยชาว่าผู้เดียวก็อยากเสี่ยงยังก็มีอยู่แต่ว่าถผู้เดียวก็อยาก็มีอยู่คือคิดนักอยู่คุ้มแกนเลยนะชาวจุดในรถแบบชุยลงไปเลยอู่ีนิ่งเลล่อบนเนยเส็ตตูค้แกนแล้วอ่บีแป45เลยที่4คุ้แกนปุ๊บหันบหาก็หลุด มุนบิดโพให้ว่าอยู่ขิงิงอย่างน่าชื่อมันจุดโพให้โพให้บรายเลยเป็นใส่ดิบล็อกดกป้าได้ดิบล็อกอ๋อดิบล็อกคือชุดดาวเนาะตอนแล้วชุดนั้นนะถึงบล็อกูงนั่นแหละแต่ดิบล็อกบรายครับแต่ว่าน้องนี่สุดเลยต้องมีแนวค้ำเนี่ยอย่างแรกทำมาขนาดนั้นขึ้นเนาะต้องมีแนวยูดพื้นพ้องพื้นอย่างละทำ่าขนาดดิบล็อกก็้าขึ้นนะดิบล็อกหน้าโมขึ้นก็มันค้ำเฮ่งไง เดีัทําบอันนี้กี้ี๋มันเงียงขางเดี๋ยวมันมันเงียงขางเดี๋ยวมันันาดตัวขากอ่าขังจนมันจะจมจมตมแห้งนมันชิบปินเลยเก๋มันโลดหลดะได้มันชิปินแต่ตมันอันเงื้อเคงครับเดีวเอากดดิบล็อกปั๊บเดี๋ยวมันติตโตจมแห้งนะมันถ่วงวมเรยป่ะนี่วงเลยบุดเร่ยเด๋ด้เยนั้นแน่ใจว่าตัวใจมันีหลเยอ พอมกี้กันะชมองานมาไปใส่้วยอ่าก็แล้วเหรอเยียบอไเออแมนกับเจ้าคอยแตะแตะนะมันต้องแมนาไปพวกสตาร์เอารถยังต้องบูบูแบบจำจำได้ไหมบูน้เหยียบรถเหยียบคอยไปสนใจเดนยเงบุก้าเหยียบได้เหยียบเไัใหม่โยนม่โยนคนใหม่รถยังใม่โยคนก็ใม่การประสบการณ์ใหม่ได้ไม่ไ้ไง ขับรถแน่นนะครับจะทางเรียบทางยากเนาะจะบุกค่อยขับแบบบู๊จะเคื่อโอ้เช้าขับทุ่นมาบักขับมันี้ยไม่ตั้งกันโยกการข้างมาเนี้แล้วสบายบาดทีได้พุ่งเลยพุ่งแล้วบัดนีได้นิดกันมากพุ่งกว่าคนรอบเท่นเลยโอ้ขันบโบมากขาไ่ได้ประสบการณ์เนาะโอ้ยย่านแบบนี้ย่านคนเดียวม่เล่นนะฮะโบมากันบม่ได้ประสบการณ์เลยนะพุ่งเลยแมนเวลาเวลาเขาไปรถค่าอย่างผู้เดียวเขาทีคเขาจะวิธีเอาขึ้นแบบ

มันขโมยมื่นบันไดเนาะใช่ผมว่าจะจะทำนี่เก่งเลยตรงไหนผมว่าเนี่ยเท่ห์แพงแล้ววะแห้งแล้วเนาะเมื่อกี้พี่น้องเขาเโต้ชมคมแบงเลยตรงกันเชมญวิเชิญวิชมเขาตั้งตากล้องคนจับกล้องพี่น้องเขาตั้งตาโทรศัพท์โอ้ยนี่ทางนี้ก็ได้พี่น้องเลยโอ้ยตารางข้าวไป ทางรถจามีอย่างนี้แต่ผมจะมีแต่ซื้อมีมาซองแก๊สเนน่าขอยเออเมันก็แตกน้ำกันไแล้วเออเดี๋ยแบ่งก็เยมีมีโดยโดยโดยที่เพื่อปรยุ2ซองแก๊สไปหน่อยเออเดแบ่งปันเล็กๆไปหน่อยเนาะอ่าอ่าอ่าอยแบ่งนัดูคือหนังง้ายเทียุคที่ทั้งในแต่ประเดี๋ยยังไม่ได้ก็จำกัดเป็นครอบครัวทื่เดินนะโ้โบ้านแล้วก็ออกออกด้ได้ด คส่อูงๆเฮือนเนาะเล่าบ่เออมเนาะเออแยกย้ายเบิ่งป่ะไปให้พี่ให้น้องเพิ่นทั่วมันงพี่น้องเอ้ยเนาะว่ามีังแน่เดี๋ยวจังคงติดตามเบิ่งนํากันอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะเอารถาางเข้าในอ่าจังหาเบิ่งแต่ละหลังคาเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะว่ามี ยังไงเนาะไปเอาตแล้วบาทนี่งี่ดองเลเนาะแล้วบุญเเนี่เนาะอันเนี้ยปลาตอมโอ้ข้าดมาบอกบบิเห็นเนาะโอ้เท่ดเเลยสิบดลังคาเฮือนสิบเจ็ดลังคาเฮือนถึงบิดถึงมวล ไปไปหาเราบังเนาะแจกใจกันไปกินเลยอืฮะ่อกมันคือตุบสุปเหรอเนาะโอ้โหุบผัดแล้วบ่ อมลูกปืนพับห้ลูกปืนัมโอ้นาะยังหมดแตกเลยฮะแตกแล้วลูกปืนแตกแล้วแตกแล้วบ่แตกแล้วดตัวหัูทุกุกอย่างสนับิ่งวไปย่านน้่ปไปาย่นย่ลูกปืนย่นันมแตกหมดแตกอตึเลยอตึมเลยาตูเฮือนาผตีงเขาก็เอามาตอกป่าแล้วเนี่ยเขาลบนโอ้ลังอ่ะลงแล้วโอ้โ โอ้ล้างนี่เรียบร้อยเลยเพื่อนอยู่พุทาสบายดีสบายดีพุทธสบายดีเห็นยังหนึ่งเข่าบ่าหนึ่งเข่าเลยหนึ่งเข่าบ่โตหนึ่งเขาวะกระหู้หนวกนึ่งเข่าโอ้จู่จู่จู่หูบดีเงินเติมบ่หนี่เติมบ่ บม่เนเยฮว้าวน,นิงๆน,น,นุ่่นนุ่นนบตีผ้าเดมตีผ้าโแขงเนะตีเอาตีเทตีว่มจมาตีดีเพ <c oughs> ื่อน <c oughs> เจ้าบ่โอ้สิลองอะไรบเบาเตียงเลยโอนสิลงแล้วลงครึ้งนึงแล้วเนาะ อันเิดเป็นภาพเือนกน้อันนี้ล่งนี่งปุ้ยนี่ไปเขาอยู่เดียวบ่อนเนาะอยู่เดียวแล้วบ่อนอยู่เดียวแล้วนะคอยทำนะอยู่เดียวแล้วใส่ตันี้เพื่อนองนีเนาะ บกคืนพี่นาวเลยบงบหอนนะเรีวเข่าดีมันห่อนจังเหลยเสข่าไวเชื่อได้เนาะบริข่ำเลยบริีครั้งนึ่งไตเลยไปกัมาไว้เนาะไต่ต้น้วเนาะอือือองอุ้ยพญตีพี่น้องยกว่านาะ เาก็มีเหมือนกันอวืมอยู่ยอบัีายวนเะกบบเนาะบังบังบังบเอานอยู่ในกินไม่ล่าก่นกินเอเนาะพวกมีลกมาก็ได้ให้เรากิน อทางยังโหด่าแห้งเพื่อนอยังโหดกว่าทางอีกเนาะโหดโคตรมีรังเดียวบนนีมโอ้ไม่เสียบอยู่พี่น้องเลยเอ้อไม่เสียบเพชรรงยงอยู่ในผูนนเสียพื้นท้องแล้ว เออเป็นเนาะแต่หาน่นเาเสียหมับมดครับลางคืบว่าเตียงว่าเนาะ,ะนี่ยไ <c oughs> มาอ,อจดจทองอเดียห้ามีเอาเนี่ไไปประตูซอยเป็นกอนเดียวเอยออไม่ได้ก่อนเป็นอเนาะ,ะจากหกหอเนาะเส่หลอดเลยบอลตัวเอ,อ้ เอามีมาขายตู้เอ่อเงินจะพันพน,น่ะบ่อเตียงเอาให้บ่จะพันนี่จะพันนี่กูจับเงินอยู่บอนี่ฮะใบยังไงอะไรใบเช่าใบเช่าเออใบเช่าอันนี้ใบซิปอันนี้ใบเชา่าเหือกันเบิร์ดนี่แมนหาสิพันธ์เด้อเองินบอ่อเตีงยงเอาให้เด้อ ซื้อเป็นอยู่บ่อซื้อเป็นบ่อยู่ก็ภัยเพื่อนอยู่ก็ภัยอยู่คนเดียวบ่นเพื่อนนี่เพื่อนนี่เจ้าอยูู่้เดียวบ้อเพื่อนนี่เจ้าอยูู่้เดียวบ้อกินข,าขน้ากับยังน่ะเห็ดข,อข,อข,อขอ้ากินเข้ากับยังกิขอขอนข่ากับยัง มไปชีว <muitas> ิตเกิบมาทุกข <len persu> <ions> yeah. ์ทุกข์ขยักกันนีเนาะอันนี้มีคูแจักบ่มีคูแจักบ่กินเป็นบ่จะโดยจะโดยนี่มีเด้อเอาเอาให้เจ้าไว้กินเด้อเอาอ่าหอยกินเด้อตู่เด้ออ่าอ่าแบ่งปันกันพี่น้องเด้อเออเอาไอยกินเด้อลูกเจ้าไปใช้เบิร์ดลูกลูกลูกประตูหนีใช้ อ๋นอไเนาะอ่าอออออเอาไปเบียกกันเ้อะเอาไว้ต้มกินแล้วเลิศลุ่มด้โอ้ย่นามตาชิลัยเนาะ ลังคาเพือนเนาะแลมาเอามีพี่น,ออน้องกันเนาะมีมาเอาเอางี้ยพี่น,ออน้นอๆๆงกันเดี๋ยวถามแล้วกันพุทธพ่อเอื้อนนี่เราอยู่เพียวรึเปล่ฮะเจ้า<ฆ>เราอยู่เพียวเออลูกๆเราไปซาบะซาผมไม่รู้ผมไม่ลูกผมไม่รู้ผมไม่เม,มียเปล่าลูกนะลูกเด็กเด็กไรอยู่นั่น เราอยู่เดียวงเราเหรอมี17หมบะอ่า17ลัางค้าเฮื่อนบ่มีเฮื่อนลังไนสุดๆแบบนักสุดๆเฮือนห่างเลยเล่าเดียวนี่เนาะแต่ล้างกับพออยู่พอกินเนาะอ๋อนอน สุดๆเลยคือนยางไยนะเนาะเดีมาเบิ่งก่อนคี่น้่นนะางเนาะทางเบิง่งพาบรรยากาศอทัางเกเนแยงแจกมีเนาะอย่างแบแจ,ก,จ,จกแล้วก่อนที่เราจังคอแจกเบิ่งเนาะดเคื่องค้าฮือนพน่น้อ่งเนาะแจกน้ำกันเนาะ ในมานะครับแบ่งปันกันหน่อยเนาะมันจะมีล,บะ,ละบนกับรถกับโบมีอย่างเนาะจะมีแบ่งปันกัน <c oughs> ใช่เมาเมาพูดไดยังบนะ่ได้หรอเมาเมามีเด้ดดอพูดยังพูดยังกับเมาพูดยังกับเมาอ นายโยนวัวนหกูหน่อยหนหยโยนเ่อนหมายหน่อยนี่เอาัวขอ่วกันขอช่วยกันได้แล้วว่าจอดนะอ่าอ่าอ่า่ไยังวัวไหนเมาได้แล้วบอสมาเไว้เอาอาเอ เอาแล้วนะเ่ม่จำกัคนนละ่คนมาม่เาชคนบญาต์บชิกันเนาะบ่ก็เพียงอยู่ได้ทงกเอาเ่นั้นบบ่เนบอกล่ามาเอกมีเนอว่ยังมาต้อนเนาะมิตะมีหละเนาะแถวีนบ้านเจ้ามีหันขาบ่ ห่านขายเครื่องมีห่านขามีนี่มีบ่มีตเลยห่านนี่บ่ะคนเคย้องห่าเปิดชับเนาะเออเอาเอาแบงมีขายเด้ไว้ต้มกินเด้โอ้ยยังมาห่เนาะเอาอไรเอาใช่ครับใชเออโอ้ทางของบ้านนักแหงเนาะนักแล้วลำบากลายเลยางของบ้านเนี่ยยากแหงอบ้าอ่อ่า บัดยังะะะสะิไปตลาดตลีได้ะไปแน่เลยบางไปเหนื่อเลยมา้สมชุดๆเลยถางฝนตกนี่คือยิงแห้งยากนอกฝนก็มาทางนี่ขึ้นคอยกับผู้พักกันบุกมาเกือบเกือบบลออ็อตอ่าวัจจักน้ำไผ่วัจจัก กินตมเนาะโอ้อือยากหลายยากหลายโอไฟฟ้าก็บ่มีเนาะแฮงกะเต็กบ่มีจักปีแล้วหมู่บ้านอยู่นี่น่ะพหลายปีบ่หลายปี้ออ ใ้ชาปีเหรอเนาะอือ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 ไปเพื่อมาทึองพัิบ้าองสากับชาปีเอ้ยสิบปีเนาะัวแล้วเนาะถ้าว่าชาปีกับสองพันสองพันสิบเอ็ด ไกอเาได้แต่ไฟอย่านี้เนาะไฟโซลาเซลล์เนาะแต่ไาเ่ะี่่อนี่น้องเลยเนาะเนียรถใหญ่เนี่ยออกสบายรถใหญ่เนี่มันทำมันแคบเนาะรถพบ้านบ่นเล ได้ปยังไงเนาะชุดๆตู้ได้แล้วว่มีน่ะอ้ได้แล้วโ้เด้นคุยังได้ด้ี่นได้แล้วเานีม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 าี่ใช้นีมาใเกือบ่กล้วยเขามีเกือบใหม่นิเกอไลูกซ้อเกอบหมลูกซื้อใช้เกือบออ มาตะพุ่นบ่อเนี่ยนะอ๋อรู้เป็นอะไรเป็นใดทางค่ะพ่อจบพแล้วเฮ้ย็นจะห้อยรถใหญ่มาเนาะไอ้เด็กไอ <S mulheres> ้ห <shocked> น hey, ้าร่างก็มาตะบานดงนี่แหละต้องใส่รถรถก็ต้องเป็นรถแต่งเนาะรถรถจักรปแต่งหนึ่งไปบ่ได้อีกเนาะอ่าต้องจักน้ำไี่เด็กไอ้เนาะ ก็คือสิบัสเท่านี้แหละพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าเป็นบ้านบ้ใหญ่พี่น้องเลยเนาะสิบเจ็ดหลังคาแต่คนกับสิบโบลาณเป็นไงพี่น้องเนาะฮะโอเคพี่น้องเลยเนาะก็ได้แจกใจเรื่องนี้หน้อยพี่น้องนำจินใจของเราเองก็ได้มีเครื่องของหลายพี่น้องเลยเนาะแบ่งบิกันไปมีพลหอสองห้องพี่น้องเลยเนาะไปโอเคพี่น้องเลยเนาะกัถ่ายภาพบรรยากาศมาหมู่บ้านใหม่ให้พี่น้องนะครับไปชมพี่น้องเลยเนาะ ก็ว่ากัดชุดๆอยู่ทางเงือนคนอยู่ทางคนทางพี่หน่อยน่ะฮะก็มีแบ่งนําจิตนําใจเนาะจากทีมงานพี่หน่อยเนาะอ่ามีหน่อยก็ให้หน่อยพี่หน่อยซอยเลือกันไปโอ้ยเนาะอก็สังเกตเห็นพี่หน่องเนาะนี่ละเนาะเครื่องตัดหญ้าเนาะพอดีมีเครื่องตัดหญ้าก็จะไปหา่้าวเจ้าพี่หน่อยเนาะข้าวจ้ากัน ฮะโอเค,พ,อค,อค,คพี่น้องก็รังสารคลิปนี้กับขอบุญกับเจตคติอนุญาตจบคลิปลาพีและน้องลูกเพียนสมัยก่อนเนาะขอบคุกกันในคลิปน้าได้พี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ขอบุณขอบคุณขอบพระคุใจพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบัตุกุธานที่เขาม,มาหามาชมเนาะเป็นกำลังใจครับขอบุญสรวันตลอดมาแล้วก็ทา้งทีน่าหนองบัสุโขสุคนพี่น้องนะเลยเนาะไปซะโอเคบา,บายบายสบายดีกันบัตสุโข,ขสุคนโชคมาลํำรวยเด้พี่น้องเด้อบุงคิดกับขอบุขอบคุณหลายๆเนาะ ีมาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานน้ำมันสุโขทัยก่อนคลิปดีต่อไปเนาะสหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดีพี่น้องเไย